แอนจักรพงษ์หรือมาดามแอน ทุ่มงบส่วนตัว หกสิบห้า ล้าน ช่วยโควิด รายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไร ก่อนไปรับฟังฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในคลิปต่อๆไปค่ะ พร้อมแล้วเราไปรับฟังรายละเอียดข่าวกันได้เลยค่ะ แอนจักรพงษ์หรือมาดามแอน ทุ่มงบส่วนตัว หกสิบห้า ล้าน ช่วยบุคลากรทางการแพทย์ มูลนิธิยากไร้ และผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ประกาศผ่านไลฟ์ย้ำชัด ภารกิจนี้สำคัญที่สุด พร้อมลุยแจกอาหาร หนึ่งล้านชุด รวมถึงวิตามิน คุกกี้ และน้ำดื่ม ให้แก่มูลนิธิ โรงพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ และผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยขอใช้ เฟซบุ๊ก JKN สิบแปด เป็นช่องทางการสื่อสาร เพื่อรับข้อมูลและคำแนะนำต่างๆ นอกจากนี้ทีมงาน JKN สิบแปด จะขอทำหน้าที่สื่อมวลชนเพื่อสังคม และรายงานข่าว คุณภาพและเหตุการณ์ผลกระทบโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง ด้วยความเชื่อมั่นว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
อยู่ดีๆมาไลฟ์สดช่วงนี้ นี่คือคืนวันอาทิตย์แล้วนะคะ แล้วก็เห็นยอดตัวเลขเราไม่สบายใจ คงต้องขอไลฟ์สด แอนจักรพงษ์ขอพูด แล้วก็นะคะ จะทำอะไร เพื่อที่จะช่วยในส่วนของตัวคำว่าโควิด สิบเก้า ตอนนี้ทั้งประเทศไทยเลย และในฐานะที่เป็นช่อง สิบแปด ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เราก็คือมีข่าวรันอยู่ทุกวัน แล้วตอนนี้คือดิฉันอยู่ที่บ้านนะ อยู่ที่จริงๆแล้วก็คือว่าในห้องนอนแล้วก็คือห้องแต่งตัวของตัวเอง คือคิดว่ามันควรจะต้องพูดเลยทันที เพราะว่าตอนนี้มันคือประมาณห้าทุ่มกว่าๆละนะคะ เพิ่งจะคุยกับทางสำนักข่าวของที่บริษัทมา แล้วก็คือเพิ่งจะเห็นข่าวภาคค่ำของทางตัวช่อง สิบแปด ไปคือ JKN สิบแปด ตอนนี้คือเป็น New สิบแปด อยู่นะคะ เดี๋ยวคงจะเปลี่ยนมาเป็น JKN สิบแปด ซึ่งจริงๆวันนี้คืออยู่บ้านทั้งวันนะคะ แล้วพอเวลาเห็นปุ๊บเนี่ยไม่สบายใจเลย เพราะว่าจริงๆคือคุณแม่ก็พูดให้ฟัง แล้วก็คือตัวน้องสาวก็เล่าให้ฟังนะคะ คนที่เป็นสำนักข่าวบก.คนที่ทำงานให้เราเยอะแยะก็คือโทรศัพท์มาคุยแล้วเราคือเรียงลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดเลยว่าผู้ป่วยตอนนี้โควิดเนี่ยยอดก็ขึ้นมาพอสมควรนะคะ ห้าหมื่น กว่าคนแล้วนะคะ ผู้ป่วยรายใหม่ก็ สองพัน กว่านะคะ และโดยเฉพาะในส่วนของตัวที่โรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ก็อาจจะไม่ค่อยทัน ตอนนี้คือจริงๆแล้วคือ สี่พัน กว่าคนนะคะ ขอบคุณมากจะใช้เวลาสั้นๆตรงจุดนี้นะคะ เพราะว่าแอนทำอะไรให้ได้ก็ต้องรีบทำนะคะ แล้วก็คืออยากจะให้เป็นในเรื่องของตัวคำว่าสำนักข่าวที่เป็นตัวส่วนกลางในการที่จะรับข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา แอนจักรพงษ์วันนี้คือพูดให้ฟังชัดเจนเลยว่าถ้าจะช่วยทำอะไรได้ เพราะเนื่องจากว่าผู้ป่วยจำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วโรงพยาบาลก็แทบจะไม่พอ ตลอดจนคือบุคลากรนะคะ ของทางการแพทย์ก็เหนื่อยหนักกันเยอะแยะมากมาย เลยขอความกรุณาวันนี้ว่า ฟังตรงจุดนี้แล้วสิ่งที่แอนสามารถทำได้นะคะพอเวลาคุยกับทางสำนักข่าวอะไรเรียบร้อยแล้วก็คือรวดเร็วที่สุดก็คือว่าการทำอาหารกล่องจำนวนของแอนเองเลยนะที่ส่งไปและนี่คือเป็นเงินของตัวเองนะครับเพราะมันไม่เกี่ยวกับอะไรกับบริษัทสามารถที่จะทำได้ว่าวันนี้มันคือ emergency หลายเรื่องของทางประเทศไทยถึงแม้ยังไม่ได้เกิดล็อกดาวน์แบบ official หรือว่าเป็นทางการก็คือหนึ่งล้านกล่องอาหารค่ะที่แอนนั้นจะสามารถ deliver ให้กับทุกคนได้ในส่วนของตัวที่เป็นผู้ป่วยนะคะแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเราใช้คงต้องมีเวลาประมาณสักสี่เดือนถึงห้าเดือนนะคะในการที่จะผลิตเนี่ยนะก็คือเดือนหนึ่งเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก สองแสน เพราะว่าเรามีร้านอาหารที่มีอยู่ซึ่งแอนก็คือว่าเอามาจาก Shark Tank แล้วก็คือมันไม่ได้เกี่ยวกับบริษัท ที่อันพูดง่ายๆว่าคือเนี่ยคือเป็นร้านอาหารส่วนตัวนะของดิฉันเองนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวร้านอาหารไทยร้านอาหารจะเป็นตัวจีนนะคะตัวของ แถบอีสานหน่อยนะคะแต่ว่าคืออะไรที่มันรสจัดมากคือทานไม่ได้อันนี้เข้าใจนะคะแล้วก็คือติ่มซำทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็คือว่าวันนี้คือทุกคนฟังเรียบร้อยแล้วนะคะเจ้าของร้านทุกคนก็ยังไม่ทันเตรียมการเลยว่าดิฉันมาประกาศตอนนี้สิ่งที่ทำตอนนี้คือเป็นการประกาศสำนักข่าวก็ไม่ได้ทราบนะคะเพราะอยู่ที่แบริ่งดิฉันตอนนี้คืออยู่ที่ศาลายาแล้วก็คือ headquarter ของเราก็อยู่ที่ศาลายาทำอะไรกันตอนนี้คือทำกันได้รีบทำให้เร็วที่สุดนะคะแอนจักรพงษ์วันนี้คืออธิบายเลยนะคะตัวแอนเองก็คือว่ามอบนะคะแล้วก็คือส่งให้กับทั่วประเทศเลยนะคะคือทั้งหมดหนึ่งล้านกล่อง หนึ่งล้านกล่องอาหารเนี่ยก็คือจะทำสดๆทุกวันนะคะมาจากร้านอาหารของพวกเราเองทั้งหมดซึ่งอันนี้ก็คืออย่างที่บอกไปว่าเป็นร้านอาหารของแอนเองนะคะที่เอามาจากรายการ Shark Tank จากในส่วนของตัวที่แอนก็ได้สร้างขึ้นมาแล้วก็คือให้โอกาสบางคน อย่างตัวร้านข้าวมันไก่เนี่ยเราไม่เคยเห็นเขาเลยเราไม่เคยเจอเขาเลยด้วยซ้ำไปแต่เราเปิดร้านให้เขาเพราะว่าลูกชายเขากับตัวเขาคือเป็นมะเร็งแล้วเราก็เห็นเขาจากใน ไอ จี เพราะเขาส่งมาให้เราเราก็เลยเปิดร้านให้เขาลงทุนให้เขาเรายังไม่เคยเจอเขาเลยและนี่คือร้านทุกอย่างคือเปิดไปหมดเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดเลยนะตอนนี้ก็คือว่าเราทำ อาหารทุกจุดเลยทุกที่เลยนะคะ เพราะมันเกิดเหตุการณ์ขนาดนี้ขึ้นมาเนี่ยคือเกือบล็อกดาวน์กันแล้วเนี่ยนะคะเราอยู่นิ่งๆกันไม่ได้ในฐานะเป็น เจ เค เอ็น ก็แน่นอนว่าคนไทยต้องไม่ทิ้งกันถูกต้องนะคะทุกคนวันนี้รับคำสั่งแล้วนะคะฟังอยู่อาจจะสะดุ้งเลยเพราะว่าอยู่ที่ร้านอาหารกันหรือว่าตอนนี้ปิดแล้วไปพักผ่อนที่บ้านตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปหรือว่าตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปทีมงาน เจ เค เอ็น ทั้งหมดซึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะรวมทั้งหลายๆคนที่อยู่กับเราทั้งตึกที่ศาลายาทั้งตึกที่แบริ่งทั้งร้านอาหารทุกคนเลยเนี่ยแล้วก็คือทั้งตัวโรงงานด้วยนู่นนั่นนี่ที่เรามีเข้ามาแต่อาจจะยังไม่ได้ announce หรือว่ายังไม่ได้ประกาศเนี่ยนะคะคือทุกคนเตรียมตัวไปได้เลยว่าดิฉันคือสั่งงานเรียบร้อยตรงจุดนี้แล้วนะเพราะตอนนี้คือไม่มีใครแล้วมันดึกแล้วนะคะพอเวลาเห็นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ดีที่สุดก็คือว่าทำอาหารทั้งหมดหนึ่งล้านกล่องแล้วส่งให้กับ โรงพยาบาล โรงพยาบาลสนามนะคะผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ สิ่งที่เราทำได้เพราะคิดคำนวณมาพอสมควรแล้วว่าหนึ่งร้านเนี่ยคือก็ต้องทำประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กล่องถึง สองพัน กล่องต่อวัน แล้วคือทำเป็นระยะเวลาทั้งหมดห้าเดือนถึงจะได้หนึ่งล้านกล่องนะคะอันนี้ก็คือว่ามอบให้จากใจแอนจริงๆแล้วก็คืออันนี้คือเป็นส่วนตัวนะคะที่สามารถทำอะไรได้แล้วต้องรีบทำเพราะพอเวลาเราดูทีวีจอทีวีเราแล้วทุกวันเนี่ยสถานีข่าวเราแล้วทุกวันแล้วคือไม่สบายใจเห็นแล้วมีความรู้สึกว่าถ้าใครทำอะไรได้ทำเลยค่ะไม่ต้องห่วงเลยนี่คือยกให้ดูเนี่ยเพราะว่าหน้ากล่องถ้าจะเห็นก็คือว่าเห็นโลโก้เหล่านี้ปักปักปักก็คือรู้ว่าเป็นของแท้และแน่นอนมาจากตัวดิฉันเองนะคะไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยว่าก็คือว่าเราทำสดใหม่ทุกวันแล้วก็คือส่งให้พวกคุณเลยนะคะโดยโดยที่เราจะเริ่มกันตั้งแต่สัปดาห์นี้เลยฉะนั้นเนี่ยคือทีมงานทุกคน เจ เค เอ็น เกือบพันชีวิตนะคะ รับทราบตรงจุดนี้ว่าดิฉันสั่งงานตรงนี้เลยว่าหยุดทุกอย่าง ตอนนี้คือทำอาหารส่งผู้ป่วยก่อน หยุดทุกอย่าง ร้านอาหารคือไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นแล้วคือถ้าจะต้องปิดร้านเพื่อที่จะต้องทำอาหารจำนวนทั้งหมดหนึ่งล้านกล่องนี้ให้ทันส่งวันละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน กล่องต่อ วันต่อร้านอาหารเนี่ยแล้วทั้งห้าร้านเนี่ยนะคะรวมกันเนี่ยนะคะจึงได้บอกว่าประมาณ สองแสน กล่องต่อเดือนเนี่ยแล้วเป็นจำนวนทั้งหมดห้าเดือนคุณทำเดี๋ยวนี้ คุณหยุดทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวนี้คือดิฉันไม่ต้องการรับเงินจากลูกค้าใครๆใดๆทั้งสิ้นนะคะก็คือว่าทำเดี๋ยวนี้งานของคุณอย่างเดียวคือตอนนี้คือช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดเดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้เลยค่ะและสำนักข่าวของเราที่ตัว JKN สิบแปด นะคะซึ่งซึ่งก็คือช่อง สิบแปด ที่ที่ทางเราเป็นเจ้าของเนี่ยก็ขอเป็นส่วนกลางเป็นสื่อกลางซึ่งทุกคนเข้าไปได้ใน Facebook นะ JKN สิบแปด Facebook อันนี้นะคะจะเป็นตัวกลางแล้วกันว่าท่านรับอาหารแล้วครบจริงหรือไม่อาหารนะคะมีคุณภาพดีครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วหรือไม่ช่วยกัน report กลับมานะคะแอนอยากจะทราบด้วยเช่นเดียวกันว่าทุกคนทำหน้าที่เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคนขนส่งของนะคะคนที่ทำในครัวตลอดจนสำนักข่าวซึ่งเรามีข่าวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็คือ Facebook นะคะทำหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือขอเป็นอะไรที่เป็นส่วนกลางนะคะที่ทำให้ทุกคนนั้นสามารถ communicate กับเราได้ว่ารับแล้วดีแล้ว เอ๊ะอันนี้เสียเน่าหรือเปล่าเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะมันเกิดเหตุการณ์อะไรนะคะต้องเดี๋ยวนี้แล้วก็คือว่าต้องไปเดี๋ยวนี้นะคะทุกคนเลยคือรับทราบว่านี่คืออย่างที่หนึ่งที่ดิฉันทำเลยนะคะก็คือการสั่งร้านอาหารบอกเลยนะว่าวันนี้เซอร์ไพรส์ทุกคนเลยว่าเจ้าของร้านอาหารทุกคนเนี่ย คือแทบไม่เคยเจอดิฉันเลยด้วยซ้ำไป เพราะว่าเรามีธุรกิจหลายตัวแต่ว่าคือวันนี้คุณฟังเนี่ยเพราะว่าคุณอยู่ใน Facebook Live ดิฉันตลอดเวลาคือดิฉันรู้นะคะถึงแม้บางคนคือไม่เคยเจอกันอย่างป้าอ้อยเนี่ยนะคะข้าวมันไก่เนี่ยเปิดร้านให้เขาดิฉันไม่รู้จักเลยแต่คือเปิดให้เขาเพราะว่าเขากับลูกเป็นมะเร็งนะคะตอนนี้ก็คือว่าหยุดเก็บตังค์ลูกค้ากรุณาปิดร้านทุกคนแล้วคือทำอาหารกล่องส่งผู้ป่วยโควิดให้ได้หนึ่งล้านกล่อง ดิฉันสั่งเอง ในเมื่อเจ้านายสั่งแล้วคุณกรุณาทำให้จบเดี๋ยวนี้นะคะแล้วคือขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทยช่วยกันด้วยร่วมด้วยช่วยกันค่ะส่งกันเข้ามาที่ Facebook ว่าครบแล้วหรือยังได้แล้วหรือยังนะคะ Inbox เข้ามาที่ JKN สิบแปด และหน่วยงานของเราคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วสำนักข่าวเราเปิด ยี่สิบสี่ นะคะก็จะเป็นการบอกว่าใครได้รับแล้วใครยังไม่ได้รับมีเหตุการณ์อะไรที่ไปสตั๊กอยู่ตรงไหนหรือว่าไปติดตรงไหนไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหน่วยงานไหนก็แล้วแต่โรงพยาบาลสนามหรือที่ไหนอะไรก็แล้วแต่นะคะขอให้เราเป็นส่วนกลางในการที่จะส่งอาหารแล้วก็คือว่าไปหาผู้ป่วยได้ซึ่งแน่นอนนะคะว่าแต่ละร้านก็ต้องรู้ด้วยนะว่าเขาทานอะไรได้ทานอะไรไม่ได้ รู้สึกถ้าได้ยินมาคือจำไม่ผิดก็คือว่าอย่าเผ็ดเกินไปหรือบางสิ่งบางอย่างอะไรควรไม่ควรที่ต้องรับประทานกรุณาว่าไปดูแลรายละเอียดกันเอง พอเวลาเราให้ขนาดนี้แล้วคุณต้องรู้ว่าคุณต้องไปจัดการรายละเอียดกันเองไม่จำเป็นจะต้องมานั่งบอกทีละอย่างสองอย่างเป็นผู้ใหญ่กันหมดทุกฝ่าย วิโอลินอันนี้คือเป็นวิตามินรวมวิตามินรวมของดิฉันอันเนี้ยนะคะดิฉันให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทั้งประเทศฟรีอีกเหมือนกันเป็นวิตามินรวมตอนเช้าทานกันเพราะว่าหลายๆคนคือทำไมรู้ไหมติดโควิดไปแล้ว หลายๆคนฟังปุ๊บคือเขา sacrifice ชีวิตคือเขาสังเวยชีวิตเนี่ยในการทำงานแล้วก็คือติดโควิดเขาก็ยังต้องไปทำงานต่อแล้วเขาก็มีครอบครัวในการที่ต้องไปดูแล แล้วทำไมเขาจะต้องมาเสี่ยงกับชีวิตขนาดนี้อะไรที่ทำได้วิตามินแบบนี้เอาไปทานกันคนละหนึ่งกระปุกเลยนะคะฉะนั้นก็คือว่าเดี๋ยวขอให้ประสานโดย JKN ที วี ก็คือช่อง สิบแปด นะคะตลอดจนโซเชียลมีเดียทั้งหมดเข้าไปอยู่ที่ Facebook JKN ที วี แล้วคือใครยังไม่ได้รับทั้งอาหารทั้งในส่วนของตัววีโอลินแบบนี้อันนี้คือขออนุญาตให้เฉพาะบุคลากรทางการแพทย์นะคะเพราะว่าพวกเขาสละชีวิตตัวเขาเยอะมากและคือดิฉันขออนุโมทนาสาธุเลยว่าคุณทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากดิฉัน love คุณมากนะคะส่วนอาหารหนึ่งล้านกล่องจะไปให้กับผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ส่วนวีโอลินแบบนี้ก็คือว่าเป็นวิตามิน ให้กับบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้นฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทำได้นะคะแล้วก็คืออีกเรื่องนึงละกันก็คือว่าแต่ว่าต้องรอเดือนถัดไปนิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้เพิ่งจะเจอลูกมาทำอะไรให้ได้แล้วก็คือทำให้มีความรู้สึกว่า สบายใจทำให้รู้สึกว่าแบบชีวิตมัน beautiful มันยังสวยงามอยู่เนี่ยนะคะก็คือจะทำคุกกี้น้องแองเจิลของลูกสาวนะคะติดเป็นสัญลักษณ์แล้วก็คือน้องวาดระบายให้คุกกี้อีกหนึ่งล้านชิ้นค่ะใหญ่ๆเลยแล้วก็คือส่งไปให้กับผู้ป่วยทุกคนนะคะแต่คือขอเรียงลำดับนะว่าขอเป็นอาหารก่อนแล้วก็คือให้วิโอลินก่อนและส่วนน้ำดื่มซึ่งก็คือจะเป็นภาพวาดของลูกชายเนี่ยนะฮะส่งไปให้ตลอดจนตัวคุกกี้นะคะซึ่งวาดแบบเป็นลูกสาวเนี่ยส่งไปให้อยากให้รู้ว่า เด็กๆและครอบครัวดิฉันแล้วก็คือทุกคนของ เจ เค เอ็น ล้วนแล้ว love you ทุกคนค่ะประเทศไทยอยากให้ทุกคนนะคะหายป่วยแล้วก็แข็งแรงเร็วที่สุด ทำอะไรกันได้ก็แล้วแต่ช่วยกันเลยค่ะตอนนี้ในประเทศไทยนะคะยังไม่ถึงกับล็อกดาวน์แต่อีกไม่กี่วันเราก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ใครทำอะไรก็แล้วแต่ขอเอิร์ชตรงนี้ก็เลยว่าขอความร่วมมือตรงจุดนี้นะคะว่าช่วยกันคนละมือคนละไม้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยแล้วบอกไปแล้วรอยแล้วนะคะว่า JKN สิบแปด ทาง Facebook ตลอดจนในเรื่องของตัวทีวีนะคะช่องสิบแปดรับใช้คุณผู้ชมเป็นศูนย์กลางหากอาหารหนึ่งล้านกล่องยังไปไม่ถึงนะคะรับแล้วมีปัญหาหรือว่าถึงดี ก็กรุณาช่วยกันส่งข้อความกันเข้ามาว่าเออได้รับแล้วโอเคละ อะไรไม่โอเคนะคะเพราะว่าคนที่ส่งก็จะเป็นกลุ่มทีมงานของ เจ เค ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็คือบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านทานวิตามินรวมกันสุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรงช่วยอะไรได้ก็ช่วยค่ะสิ่งที่มีอยู่ในมือสิ่งที่สามารถสั่งงานได้สิ่งที่สามารถทำได้เดี๋ยวนี้ทำเลยนะคะก็เลยกลายเป็นว่าขอไลฟ์สดด้วยช่วงเวลา ตอนห้าทุ่มกว่าๆแบบนี้เพื่อให้ทุกคนได้รับทราบว่านี่คือจากใจของแอนเองนะคะที่สามารถจะช่วยอะไรได้ด้วยความทันทีทันด่วนต้องจัดการเพราะเรานั่งดูข่าวแล้วเราไม่สบายใจเหตุการณ์ขณะนี้คือมันกลับเข้ามาได้ยังไงในประเทศไทยนะคะแล้วก็ทั้งคุกกี้กับทั้งน้ำของลูกชายลูกสาวเอาเป็นว่าก็ขอความกรุณานะคะ เรียกได้ว่ารับไปด้วยความเมตตาเด็กที่ทั้งสองคนที่ตัวเองดิฉันเองก็เป็นคุณแม่นะคะอยากจะให้เขามีส่วนร่วมในการที่จะช่วยเหลือสังคมแล้วกันนะคะระบายสีแล้วก็คือวาดภาพหน้าเขาเนี่ยนะคะแล้วก็ปั๊มลงไปในคุกกี้ให้ทุกคนมีกำลังใจว่าน้องๆทั้งสองคนคือทั้งน้องแอนดรูแล้วก็น้องแองเจิลเนี่ยคือลูกชายลูกสาวของตัวแอนเองก็มีอะไรทำได้ทุกคนก็ร่วมมือกันทำแล้วน้องๆก็ส่งกำลังใจไปให้กับพี่ๆทุกคน ลุงพี่ป้าน้าอาทุกๆคนเลยค่ะที่ป่วยนะคะหรือว่ากำลังมีความเสี่ยงบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนเลยค่ะแอนขอส่งกำลังใจไปตรงจุดนี้จากครอบครัวของจักราจุฑาทิพย์ที่สามารถทำอะไรให้ได้ นะคะก็นี่คือสิ่งที่ ทันทีทันด่วนเลยค่ะสามารถทำได้คือทำ ย้ำเลยนะคะว่าทีมงาน เจ เค ยังไม่มีใครทราบเลยตอนนี้คือแอนไลฟ์สดแล้วก็คือพูดให้ฟังเลยทีมงาน บริษัท ผู้อำนวยการทุกฝ่ายผู้บริหารทุกจุดไม่ว่าจะเป็นอยู่ในส่วนใดก็แล้วแต่ Headquarter ไม่ว่าจะเป็นที่แบริ่งไม่ว่าจะเป็นที่ศาลายานะคะแล้วก็มีบางโรงงานซึ่งเราซื้อมาแล้วก็คือทำน้ำดื่มด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยคือจะได้รับทราบว่า เออเจนนะ ด่วนนะเดี๋ยวนี้แล้วก็คือร้านอาหารที่เมื่อสักครู่นี้พูดไป ทุกคนกรุณาหยุดปิดร้านเลยค่ะ แล้วทำหนึ่งล้านกล่องให้ได้เดี๋ยวนี้ ตอนนี้คือสังคมและประเทศชาติมาก่อนค่ะ มาก่อนทุกสิ่งทุกอย่างมาก่อนคำว่าเงินสด มาก่อนคำว่าเงินของเข้า บริษัท ตอนนี้คือประเทศชาติบ้านเมืองต้องการพวกคุณทุกคน ฟังดิฉันแล้ววันนี้ร้านอาหารทุกร้าน พรุ่งนี้ ขอทำเดี๋ยวนี้ และคือใส่กล่องซีลอะไรให้เรียบร้อยจะได้รู้ว่ามาจาก เจ เค เอ็น และคือทุกคนจะได้รู้ว่าอันนี้คือของจริงไม่ได้ถูกอ้างอิงโดยใครอะไรต่างๆนะคะ และคือทำสดทุกวันส่งให้ทุกที่ โรงพยาบาลสถานที่ใดนะคะ ขึ้นชื่อได้ที่ เจ เค เอ็น ที วี ขอความกรุณาตรงจุดนี้ด้วยว่าแอนนึกไปถึงมูลนิธินะคะ เด็กๆมูลนิธินะคะ คนพิการนู่นนั่นนี่เพราะว่าเอาเข้าจริงๆนะ ตอนนี้พอเวลาทุกคนน่ะลำบาก ต้องอยู่ที่บ้าน และคือแทบไม่ได้ทำอะไรได้มาก ไปกว่าการที่ว่าต้องเก็บตัวอยู่ที่บ้าน เอาตัวเองให้รอดกันเนี่ย มูลนิธิต่างๆก็จะไม่รอดเหมือนกันนะ เพราะว่าคนก็จะกล้าบริจาคน้อยลง เนื่องจากว่าก็ต้องเอาตัวเองให้รอด ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวแอนคือขอให้ on top ไปอีกนะคะ ก็คือว่าจะมีอาหาร ที่เป็นทั้งอาหารสดและอาหารแห้ง ไปยังมูลนิธิต่างๆ ทั่วประเทศไทยนะคะ เพื่อให้เขาโดยเฉพาะเด็กๆการศึกษาแล้วก็คือเด็กกำพร้าทุกคนเลยที่ได้ก็คือว่าจะได้อาหารจากทาง เจ เค เอ็น ไปจากทางตัวแอนไปนะคะที่ทำทุกวันแล้วก็คือมีขนม ที่ที่เรา ทำขึ้นมาแล้วก็คือเป็นเจ้าของเองนะคะอย่าง Two Fit มีวอยทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คือมีโรงงานอยู่ที่สระบุรีปราจีน ขอให้ปิดโรงงานในการรับออเดอร์ทุกอย่าง ไม่ทำการค้าใดๆทั้งสิ้นแล้วค่ะ ผลิตให้กับทุกคนอย่างเดียวเลยค่ะ ผลิตให้กับทุกมูลนิธิ ผลิตให้กับเด็กทั่วประเทศไทย ผลิตให้กับผู้ป่วยทั้งประเทศ ผลิตให้กับบุคลากรทั้งประเทศ ดิฉันทำให้ไม่อั้น คือบอกเลยนะคะว่าปิดร้านทั้งหมด เพื่อที่จะผลิตให้กับ ทุกคนที่ต้องการรับการช่วยเหลือเดี๋ยวนี้ ทั้งหมด หนึ่งล้านกล่องอาหาร แล้วก็คือบุคลากรทางการแพทย์ต้องรับอย่างนี้ทุกคนเพื่อไปบำรุงสุขภาพร่างกาย ห้า เดือนนี้จะเป็น ห้า เดือนที่เราไปด้วยกัน แต่ว่าถ้ามันยังยาวนานมากกว่า ห้า เดือน แอนจะอยู่กับทุกคนค่ะ แล้วก็คือแน่นอนว่าตัวช่อง สิบแปด เองก็จะอยู่กับทุกคน เป็นสื่อกลางในการที่จะบอกว่าทำอะไร เราได้รับแล้วหรือยัง ยังไม่ได้รับอะไร ช่วยกันดูคนละไม้คนละมือ แล้วคือส่งกันมาทาง Facebook เจ เค เอ็น ที วี ขอให้เป็นเขาเรียกได้ว่าสื่อกลางคือ JKN สิบแปด Facebook คือ JKN สิบแปด เขียนมาเลยนะคะ ยังไม่ได้รับ รับแล้ว ขอโทษทิ้งอยู่ตรงไหน คือทุกสิ่งทุกอย่างเลยคือใส่กันเข้ามา ขอให้ communicate หรือสื่อสารที่เดียวกันคือ JKN สิบแปด Facebook ที่นั่นเลย ไป follow ได้เลย แล้วก็คือรับรู้ได้เลยนะคะว่า ดิฉันแจกของทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลย แล้วถ้ามากกว่า ห้า เดือนสถานการณ์อะไรยังไม่ดีขึ้น แอนจะอยู่นี้กับทุกคนค่ะ บอกได้เลยว่าแอนขอปิดร้านขอปิดโรงงานทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะช่วยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นโรงงานน้ำดื่มที่ตัวเองซื้อมานะคะ จากที่ปราจีนประมาณ ห้า ไร่นะคะ ในส่วนของตัว ทู ฟิต หมีวออยู่ที่สระบุรีนะคะ เป็นโรงงานทำบะหมี่สำเร็จรูป เป็นโรงงานในส่วนของตัวไอเอตัวข้าวเกรียบ แต่ว่าจริงๆ คือมาเป็นปลาทูนะคะ ก็คือจะให้เด็กๆเอาไปทานแทน คือขออนุญาตเลิกส่งทุกที่ที่เป็นการค้าขาย และทุกที่ที่เป็น business partner ขอความกรุณาว่าขอความเข้าใจด้วยว่าเราต้องช่วยประเทศชาติกันก่อน ตอนนี้คือคนไทยต้องช่วยคนไทย ขอให้ทุกคนช่วยกันก่อน อย่าเพิ่งมาบ่นอะไรกันทั้งสิ้นนะคะ เจ เคน ขออนุญาตส่งให้กับผู้ป่วยทุกคนขอให้ส่งโรงพยาบาลทุกที่ โรงพยาบาลสนามบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนต้องได้รับเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือวันนี้สั่งแล้ว ดิฉันกว่าจะพูดได้ให้กับทุกคนฟังทั้งบริษัทบางครั้งคือมันจะต้องเปิดสายกันหลายสายมาก เพราะบอกแล้วว่าเรามีเป็นพันคน ฉะนั้นเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ บอกแล้วนะคะว่าคุยและกับคนทั้งประเทศเป็นพยาน ทีมงานดิฉันถ้าใครทำไม่ดีถ้าใครทำงานไม่ถึงไม่ทัน กรุณาส่งบอกมาด้วยนะคะ ใน JKN สิบแปด Facebook พวกเราจะมีช่วยกันทีมงานทุกคนเป็น center กันหมดเลยว่า ส่งของแล้วยังไม่ได้รับมูลนิธิเด็กทุกคนต้องได้รับหมด เพราะตอนนี้เอาเข้าจริงๆนะก็มีมีแค่กล้าไปบริจาคอะไรเท่าไหร่ เพราะเนื่องจากว่าเงินสดอยู่ในมือทุกคนก็อยากจะเก็บเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ซีเรียสแบบนี้ แอนบอกเลยนะคะว่าทุกคนอยู่นิ่งกันไม่ได้ ใครก็แล้วแต่ที่จะช่วยอะไรกันได้กรุณาช่วย บอกแล้วนะคะ ย้ำแล้วนะคะ ก่อนจะจบตรงจุดนี้ว่า JKN สิบแปด คือตัว Facebook และคือทีวีทั้งสองอย่างที่จะเป็นสื่อกลางให้กับทุกคน ดิฉันขอหยุดทุกอย่างทุกธุรกิจที่ทำการค้ารับเงินตอนนี้คือขอผลิตให้ฟรีอย่างเดียวให้ฟรีทุกคนค่ะ ให้ตลอดระยะเวลา ห้า เดือนนี้กับทั้งโรงพยาบาลกับทั้งบุคลากรทางการแพทย์กับทั้งผู้ป่วยทุกๆคนให้รีบหายกันและประเทศชาติบ้านเมืองจะได้เจริญเพราะบุคลากรของประเทศเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนมูลนิธิทุกคนซึ่งไม่ได้ติดโควิดแต่ว่ากำลังของคนที่จะไปช่วยได้อะตอนนี้คือมันจะน้อยลงเพราะฉะนั้นที่ฉันขอช่วยก่อนละกัน ก็คือว่าทำน้ำน้ำดื่มคุกกี้อาหารแล้วก็คืออาหารแห้งนะคะ ขนมที่เขาจะพอทานได้และมีประโยชน์ต่อร่างกายนะฮะ ตรงจุดนี้เนี่ยส่งให้พวกเขาหมดเลยทุกคนเลยค่ะ ตลอดระยะเวลา ห้า เดือนนี้ ฉะนั้นโรงงานทุกโรงงานของ เจ เคน ของแอนจักรพงษ์ ร้านอาหารทุกร้านอาหาร ทุกที่สื่อไม่ว่าจะเป็นตัว YouTube Facebook ไอ จี ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเรามีครอบคลุมถึง สิบหก ล้านคน แล้วก็คือทีวีช่อง สิบแปด ซึ่งเป็นทีวีดิจิตอลขอเป็นสื่อกลางทุกอย่างในการรับ report รายงานนะคะ ทั้งในเรื่องของตัวผู้ป่วย บุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลทั้งหลาย การรับของจากเรา ขอตรงไปตรงมาเลยค่ะว่าใครรับแล้วยังไม่ได้รับขออะไรที่บอกว่าขอเพิ่มตรงจุดนี้ยังไม่ได้ตรงนั้นยังขาดรับแล้วอาหารเน่าเออมันอาจจะมีอะไรก็แล้วแต่ที่เกิด accident incident เกิดขึ้นมาพูดมาเถอะค่ะว่ามันคงเป็นเจตนาดีของเราทุกฝ่ายแต่ถ้ามันจะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาบ้างเนี่ยช่วยกัน report แล้วก็คือว่าช่วยกันปรับปรุงพัฒนางานแล้ววันนี้คือพอเราพูดปุ๊บเรียบร้อยแล้วเนี่ยร้านอาหารทุกร้านก็คงจะสะดุ้ง แล้วก็คือว่ากรรมการผู้จัดการทุกโรงงานที่ดิฉันเป็นเจ้าของก็คงจะสะดุ้งเพราะว่าดิฉันสั่งทีเดียวเลยตอนนี้สั่งผ่านทาง Facebook เลย ขี้เกียจต้องมานั่งรับโทรศัพท์หรือว่านั่งพูดทีละคนนะคะหรือว่าถ้าเรียกประชุมจากทั้งประเทศเดินเข้ามาเนี่ยอยู่ที่ headquarter คงไม่ทันแล้วตอนนี้คือพูดตรงนี้เลยว่ากรุณาปิดร้านคุณ พรุ่งนี้ฟังเข้าใจนะแล้วคือทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วส่งที่ center เดียว headquarter เรามีคนที่ติดต่ออยู่นะคะแล้วคือเราจะเป็นคนนำส่งให้กับทุกที่ทั้งประเทศไทยขออย่างนี้นะคะ Facebook JKN สิบแปด จะเป็นส่วนการ communicate หรือการสื่อสารให้กับทุกท่านได้รับทราบว่าอาหารของดิฉันไปถึงทุกที่คุกกี้ของลูกสาวดิฉันไปหมดและน้ำดื่มของน้องแอนดรูไปหมดตลอดจนวีโอลินอันนี้คือไปบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดแล้วมูลนิธิไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิอะไรก็แล้วแต่ในประเทศไทยนะคะดิฉันขอส่งให้หมดทุกที่ด้วยเช่นเดียวกันคือขอให้คุณแจ้งเข้ามาใน JKN สิบแปด ใน JKN สิบแปด แล้วเราคือเราจะพูดข่าวยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยว่าคุณรับคุณยังไม่ได้รับคุณมีปัญหาคุณมีประเด็นอะไรก็แล้วแต่ขอความกรุณาตรงจุดนี้เลยว่าช่วยกันนะคะช่วยกันแจ้งช่วยกันบอกมาให้รับทราบนะคะไม่งั้นคือคนพูดไปคนที่สั่งงานไปเนี่ยก็จะไม่ได้รับรู้แต่ว่าทีมงานทุกคนคือจิตใจดีอยู่แล้วแล้วคือฟังเราอยู่แล้วนะคะก็วันนี้คือขอความกรุณาว่าเกือบเกือบ หนึ่งพัน ชีวิตของ JKN Group ทั้งหมด ฟังเจ้านายวันนี้แล้วก็คือว่าขอความกรุณาเลยนะคะว่ายกมือไหว้เลย ขอให้ทุกคน รีบไปทำงานเพื่อประเทศชาติเพื่อสังคม เงินเดือนท่านยังได้ปกติไม่ต้องห่วงถึงแม้ดิฉันไม่ได้รายรับอะไร แต่ประเทศชาติสังคมตอนนี้คือต้องมาก่อนขอบพระคุณมากค่ะช่วยกันนะคะใน JKN สิบแปด ตอนนี้คือดิฉันหยุดค้าขายทุกสิ่งทุกอย่างช่วยเหลือประเทศชาติก่อนอันดับหนึ่งทุกคนต้องได้รับในสิ่งที่ดิฉันพูดไปบอกแล้วเข้าไปใน Facebook จะได้รับทราบความเคลื่อนไหวและทีมงานทุกคนทั้งบริษัททั้งกรุ๊ป มีประมาณเกือบสามสิบกว่าบริษัทกรุณาช่วยกันเดี๋ยวนี้ไม่ต้องสั่งซ้ำ ดิฉันจะไม่ยกหูหาใครถ้ายกหูหาหมายความว่ามีเรื่องแล้วนะ คือต้องโทรคุยกันเนี่ยนะคะคุณรับรู้จาก Facebook Live ตรงจุดนี้คุณรีบจัดการเดี๋ยวนี้ขอให้ประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตนี้ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นเป็นบุคลากรที่ดีของประเทศชาติขอให้พระคุ้มครองทุกคนเลยค่ะไม่ว่าใครจะทำอะไรได้ย้ำแล้วนะคะจงช่วยเหลือกันคนไทยต้องรักกันมีอะไรก็แล้วแต่เข้าไปบอกใน JKN สิบแปด ที่ Facebook ถึงจะทราบอย่าบ่นกันเองไม่งั้นเราจะไม่รู้เพราะฉะนั้นเป็นผู้ใหญ่กันทุกฝ่ายมีอะไรคุยกัน โอเคมีอะไรคุยกันนะคะทำปุ๊บคือเข้าไปเลยใน JKN สิบแปด แจ้งมาเลยทางทีวี JKN สิบแปด แล้วเราจะได้รับรู้แล้วเราจะได้ไปแจ้งแล้วก็คือไปช่วย เพราะฉะนั้น feedback เป็นยังไงคุณได้รับของครบแล้วหรือเปล่า คุณภาพของดีไหมดิฉันจะได้บอกลูกน้องดิฉันได้ด้วยว่าฮัลโหล มันยังไม่ได้นี่แล้วทำไมเธอถึงไม่ทำอย่างนั้นทำไมเธอถึงไม่ทำอย่างนี้ตอนนี้ดิฉันแอนจักรพงษ์คือพูดจาชัดเจนจากบ้านพักของตัวเอง ตอนนี้คือห้าทุ่มกว่าๆนะคะดิฉันบอกเลยว่าร้อนใจไม่สั่งอะไรใครทั้งสิ้นผ่านทางโทรศัพท์หรือ telephone call หรือซูมอะไรก็แล้วแต่เสียเวลาผ่านตรงนี้ให้คนทั้งประเทศรับทราบด้วยว่าทีมงาน เกือบ หนึ่งพัน ชีวิตของดิฉันต้องรับใช้คนไทยทั้งประเทศ ฟังและให้เป็นพยานพร้อมกันเพราะฉะนั้นถ้าใครทำไม่ถึงหรือใครทำไม่ทันอะไรใครตกหล่นอะไรช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาค่ะในส่วนของตัวคำว่า JKN สิบแปด Facebook JKN แล้วก็เลขสิบแปดเลยหนึ่งแปดจะได้เป็นที่รู้กันว่า พวกเราเดินงานกันแล้วนะคะแล้วก็คือว่าเริ่มเลยตั้งแต่วันพรุ่งนี้อาหารชุดแรกจะไปเมื่อไหร่ ให้เร็วที่สุดค่ะพุธพฤหัสนี้คือให้เร็วที่สุดเพราะทุกคนเขาคงต้องไปเตรียมไอ้ตัวพวกองค์ประกอบส่วนประกอบแล้วก็คือเตรียมคนเข้ามาจะใช้คนเท่าไหร่ไม่อั้น รีบทำให้เร็วที่สุดดิฉันจ่ายเงินเดือนเหมือนเดิม ไม่ต้องเอารายรับใดๆทั้งสิ้นตอนนี้ช่วยเหลือประเทศชาติก่อนขอบคุณค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ